คุณบอยพาคุณบอยมาที่นี่แล้ว
นี่เป็นสุไม่เคยมาครับพี่นี่เป็นสวนของโรงพยาบาลนี้
เคยมามะ
นะครับผม
โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬา
อืม แล้วจุดดีทำไมเราถึงมาที่นี่ครับเราไม่ไปคลินิกนะครับพี่
ครั้งแรกที่จำได้ที่มาที่นี่เพราะว่ามี คนชวนบอกว่าดีนะคือได้ยินมานานแล้ว
ฮะ อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าราชการอ่ะ
ฮะ
มันต้องต่อคิว
ต่อคิวนานฮะ
มานั่งรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ลองดู
อืม
นะคะเพราะว่าเรามีสุนัขเนี่ยพี่เลี้ยงเป็น10 ตัว
อืม
บางทีเรารู้สึกว่าค่าใช้จ่ายน่าจะลดลงถ้ามาที่นี่
อืมอืม
ยอมลำบากหน่อย
อืมอืม
ก็เลยมา
อืม
ครั้งแรกมาก็ติดใจเลยค่ะ
อืม
แต่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามาแล้วไม่น่าเบื่อ
อืม
มาแล้วเราจะเจอ คนที่เขาเลี้ยงอ่ะแล้วก็
เพื่อนร่วมอุดมการณ์
ถูกต้องแล้วเขา
ฮะ ฮะ
จะคุยถึงความรักที่เขาให้ความห่วงใยแล้ว
อ๋อ
มันเพลินนะคะ
ฮะฮะ
ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วมันรู้สึกว่ามีค่า
อืม
นะคะแล้วก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยติดใจ
อืม
ก็เลยมาประจำ
แล้วที่ผ่านมาพี่ปุ๊เคยพา ลูกๆพี่ปุ๊นี่มากี่ มาใช้บริการอะไรที่นี่บ้างอะครับพี่
โอ้ใช้เยอะเลยตั้งแต่ทำหมัน นะคะ
ฮะ
แล้วก็ โรคตาคนนี้เป็นโรคตา
อืม
นะคะแล้วก็มาบริจาคเลือดด้วยเย
อืมอ้ืม
คนนี้เป็น donor
อืม
เป็นผู้บริจาค
ฮะ
นะคะ
แล้วเคยได้รับเลือดไหมฮะ
ก็ เคยค่ะ
อ๋อ
คือพ่อของเขาเนี่ยชื่อเบนซ์เนี่ย
ฮะ
ก็เป็นโรคไตนะคะแล้วก็เลยต้องเอาเลือดของเขาเนี่ยปั่นนะคะแล้วก็เพราะว่าพอเป็นโรคไตแล้วมันจะมีโลหิตจางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนทั้งผู้ให้และผู้รับด้วยนะคะ
ฮะ อืม อืม โหมีบริการเยอะมากเลยนะฮะที่นี่
ค่ะ
อย่างนี้มีอะไรที่ ยังไม่ cover เมื่อกี้อีกไหมฮะพี่ปุ๊
จะมีอะไรบ้างเหรอ เราไปถามคุณหมอไหม
ไปถามคุณหมอดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอกัน
ดีกว่านะคะ
ครับสำหรับโรงพยาบาลสัตว์เล็กคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาของเรานะครับก็มีการทำงานแบ่งออกเป็นแผนกต่างๆหลักๆคือแผนกอายุรกรรมนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจรักษาโรคทั่วไปสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแผนกศัลยกรรมนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการผ่าตัดโดยที่งานผ่าตัดหลักๆก็ได้แก่งานผ่าตัดเรื่องของกระดูกนะครับและงานผ่าตัดศัลยกรรมเนื้อเยื่ออ่อนต่างๆนะครับสำหรับในงานผ่าตัดกระดูกก็ได้แก่การผ่าตัดกระดูกหักทั่วไปนะครับการแก้ไขความผิดปกติของกระดูกนะครับส่วนศัลยกรรมเนื้อเยื่อก็ได้แก่พวกการตัดเนื้องอกออกจากร่างกายนะครับนอกจากนั้นก็จะมีแผนกสูติกรรมซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจรักษาโรคของระบบสืบพันธุ์นะครับ นอกจากคลินิกแผนกต่างๆแล้วเราก็ยังมีคลินิกพิเศษอีกด้วยซึ่งคลินิกพิเศษนี้จะเป็นคลินิกเฉพาะสำหรับแต่ละโรคเพื่อให้การรักษาเฉพาะทางมากขึ้นนะครับได้แก่คลินิกโรคตาคลินิกโรคไตคลินิกโรคหัวใจคลินิกผิวหนังคลินิกอายุรกรรมฉุกเฉิน คลินิกโรคมะเร็งนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจรักษาโรคเกี่ยวกับมะเร็งในสัตว์เลี้ยงต่างๆคลินิก exotic หรือสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจรักษาสัตว์เลี้ยงเฉพาะนะครับซึ่งได้แก่พวกของกระต่ายหนูแฮมสเตอร์ อะไรต่างๆซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงพิเศษซึ่งทั่วไปเราไม่ค่อยได้เลี้ยงกันรวมทั้งพวกงูหรือสิ่งแปลกๆเหล่านี้อีกด้วย คลินิกโรคแมวนะครับซึ่งเป็นคลินิกซึ่งจัดตั้งขึ้นสำหรับคนรักแมวโดยเฉพาะเพื่อให้พาแมวนั้นมารักษาโดยที่ไม่ต้องไปปะปนกับสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นนะครับเพราะว่าแมวเขาเป็นสัตว์เลี้ยงซึ่งมีความสันโดษเขาไม่อยากจะปะปนกับใครจะทำให้เราสามารถรักษาเขาได้ดีขึ้นและเขาก็จะไม่มีความตื่นเต้นกังวลกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะครับครับนอกจากนั้นเราก็ยังมีแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูอีกด้วยนะครับซึ่งแผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยเรามีไว้เพื่อสำหรับช่วยเหลือให้กายภาพบำบัดสำหรับสัตว์ซึ่งต้องการช่วยเหลือในการปรับฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับได้แก่คลินิกฝังเข็มนะครับแล้วเราก็ยังมีลู่วิ่งในน้ำนะครับแล้วเราก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยสำหรับสัตว์ป่วยซึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคของระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อที่ไม่สามารถทำงานได้เป็นปกตินะครับ นอกจากนั้นเรายังมีศูนย์รังสีนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการตรวจวิเคราะห์วินิจฉัยโรคโดยใช้ภาพถ่ายเอ็กซเรย์โดยใช้การอัลตราซาวด์รวมทั้ง CT สแกนอีกด้วยเพื่อให้การทำงานในการตรวจวินิจฉัยโรคนั้นครบวงจรมากขึ้นและนำไปสู่การวินิจฉัยโรคที่ถูกต้องมากขึ้นอีกด้วยครับ
โอ้มี facility เยอะขนาดนี้
ใช่
ที่นี่น่าจะต้องใช้งบประมาณเยอะมากเลยนะครับพี่
สูงมาก
ไม่รู้ว่าเขาขาดแคลนอะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ก็คือ
เพราะว่าชาร์จเงินก็ไม่แพง
คงจะเยอะใช่ค่ะก็คือเงินทุนน่ะเงินการหมุนเวียนด้วยในการที่จะต้องรักษาสภาพในการหลายอย่างนะคะแล้วก็ต้องปรับปรุงตึกก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนไข้จะเยอะแล้วมีหลายแผนก
ฮะ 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 ฮะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอจะช่วยกันได้นะ
ครับผม
ก็อย่างเช่นเรานี่แหละ
ฮะ
นะคะช่วยเล็กๆน้อยๆไปก่อนอย่างเช่นคุณบอยก็
ครับผม อืม
มีฝีมือในการวาดรูปก็เลยทำเสื้อยืดขายอย่างเงี้ยค่ะ
มาวาดรูปบ้างนะครับ ครับผม
อย่างเงี้ยพี่ปุ๊ก็วาดเองคุณบอยก็วาดเองอย่างเงี้ยก็ขายตัว300เอง
อืม อืม
ก็ถ้าแวะเวียนมาที่โรงพยาบาลนี้ก็ไปที่ ร้านขายอาหารค่ะเพชรช็อปอ่ะ
ฮะ ฮะ
ก็หาซื้อได้เลยมีหลายไซส์คุณบอยไซส์ใหญ่หน่อยก็เนี้ยประมาณนี้ไซส์ผอมพี่ก็ปุ๊อย่างเงี้ยนะคะ
ฮะ
ก็ช่วยกันแล้วก็
หรือว่าบริจาคก็ได้
ช่วย บริจาคก็ได้เพราะว่าเขายังต้องการอย่างเช่นจะซื้อรถเพื่อที่จะเป็นธนาคารเลือด
นะครับผม ครับผม
เคลื่อนที่
ใช่ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่คันหนึ่งละ
นะคะ ทางเราก็ช่วยได้คันหนึ่งนะคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
อันเนี้ย
แต่ก็ต้องการยังมีความต้องการอยู่มากครับผม
ยังมีความต้องการอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นเลือดเครื่องอะไรตู้อบอะไรหลายอย่างนะคะพวกนี้เราจะมาสามารถช่วยได้
โอ้โห นะฮะ ครับสุดท้ายนี้เราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาทั้งใช้บริการที่นี่เพราะที่นี่ก็เปิด 24 ชั่วโมงใช่ไหมครับพี่ปุ๊
ใช่
ฮะ
กรณีที่ฉุกเฉิน
ฮะ
กรณีบริจาคเลือดนะคะเพราะฉะนั้นมาได้
อืม อืม
นะถ้าเป็นโรคอื่นๆก็สามารถมารับการรักษาตรวจได้อย่างที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ
ครับผม
ทั้งบริการนะคะ
แล้วก็
รับประกันด้วยว่าบริการ
อย่าง
ในการ รักษาเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็มาบริจาคก็ได้
อืม อืมเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าการทำงานของคุณหมอที่นี่หรือทีมงานที่เนี่ยก็ทำกัน
นะคะ
24 ชั่วโมงแล้วก็ 365 วัน
ใช่วันหยุดไม่มีนะคะ
วันหยุดอะไรไม่มีเลยนะฮะ
สงกรานต์ก็เปิดปีใหม่ก็เปิด
ดังนั้นมีความทุ่มเทมากดังนั้นถ้า
เปิดหมด
เราคนในสังคมเดียวกันเนี่ยก็ เห็นความสำคัญตรงนี้อยากให้ช่วยกันมาบริจาคแล้วก็ให้ช่วยกันมา
ใช่
สนับสนุนจากทางใดทางหนึ่งนะครับผมก็เชื่อ้ว่าคุณหมอก็ท่านก็ได้มีกำลังใจแล้วก็ทางทีมงานก็ได้สามารถทำบริการที่ดีเหล่านี้ให้
ได ใช่มัน
กับสังคมต่อไป
เป็นการเสียสละอย่างหนึ่งนะคะทุ่มเทเพราะฉะนั้นให้เราช่วยกันนะคะอย่างน้อยแวะมาเยี่ยมเยียนมา
ครับผม ครับผม
รับการบริการก่อนก็ได้
ครับผม
นะคะแล้วหน่อยท่านคงจะรู้ว่าเราจะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ
ครับผม